วันนี้เรามากินไส้กรอกนะคะทุกคนเราจะกินกินกินแล้ว วันนี้เราจะรีบกินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววินาทีมันจะหมดก่อนนะคะ อย่างที่สองจะเป็น Slurpee นะคะโอเค วันนี้เราจะรีบกินแล้วเราจะไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้แต่วันนี้ก็จะกินแค่ห้าอย่างนะคะ โอเคนะคะข้างหลังก็ดูไปเลยนะคะ ว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านนะคะผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ แล้วก็อย่างที่สามนะคะ จะเป็นแซนด์วิชค่ะไส้ของเขาจะเป็นลูกชิ้นนะคะและอย่างต่อไปก็จะเป็นแอบกินเมื่อกี้ตกแน่นอนเลยอย่างที่สี่นะคะ จะเป็นลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นมีหน้าค่ะ แล้วเห็นอันนั้นไหมเห็นจังหวะเมื่อกี้ไหมมันไม้หลุดค่ะทุกคนจะบอกไว้เลยนะจ๊ะโอเคโอเค ไม่ต้องอ้างค่ะเอ้ยไม่ต้องอวดค่ะโอเคโอเคโอเค แล้วก็กินไปเลยกินไปกินกินอย่างอร่อยอร่อยอย่างคนอ้วน ไม่เว้นท้องค่ะอย่างที่ห้านะคะจะเป็นคนขับนะคะเล่นไปทำไมเสียเวลาค่ะเสียเวลารีบกินรีบกินค่ะโอเคโอเค ผมน่าจะบังหน้าเนาะปิดปากปิดปากโอเค โอเคนะคะ แค่นี้ก็ bye bye ค่ะขอบคุณค่ะ